มีเด็กอยากเล่นน้ำแล้วนะคะ อากาศร้อน ทนไม่ไหวแล้วค่ะ เล่นตัวไปเท่าไหร่ดูสิ เปิดน้ำให้ปุ๊บ โอ้โห จิบน้ำค่ะ นี่เป็นลูกห่านอยู่นะคะ ดูเสียงสิ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ตัวนำแล้วค่ะ อยากเล่นน้ำก็บอกว่าอยากเล่นน้ำ จะมาลีลาทำไมฮะ อยากเล่นน้ำจังเลย มา มา เล่นน้ำก็จะสดชื่นนะคะ ใช่ไหม ดูความซื่อบื้อของพวกนี้ ทนไม่ไหวแล้วค่ะ ขอลง <laughs> ดูสิ ห่านก็ต้องคู่กับน้ำนะคะ จะลงก็ลง จะลีลาทำไม จะอดใจได้แค่ไหนไม่ยอมเล่นน้ำเนี่ย ทนไม่ไหวก็ต้องลงค่ะ จะมาลีลาทำไม